สัญชัยครับลุยขึ้นมา บูกินยองคืนโอ้ยสรวิทย์จับไม่ดีครับบุรีรัมย์ตัดไปแล้ว ดูบูย่าเล่นกับสุภชัย สุภชัยแทงมาลูกนี้อาแล้วครับถึงไหมแล้วได้เปรียบแล้วก็จริงลูกนี้ 2-0 โอ้โห ดูความแข็งแกร่งของลอสนาดูบูย่าครับ เบียดเอาชนะไอแซคฮอนนี่ครับนาทีที่14ครับหนีเป็น 2-0 แล้วครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
โอ้โหยิง2ประตู ในเวลาห่างกันเป็นแค่4นาทีครับดูบูย่าหลุดไปดีดผ่านสิทธิวีชัยเข้าไปครับถือว่าสวยงามครับจังหวะนี้แข็งแกร่งมากนะครับแล้วก็ดีดบอลนิ่มๆเข้าไปเลยครับ ดูภาพช้าอีกครั้งครับ จังหวะไหลของสุภชัยแล้วโอ้โหเหลี่ยมบอลเนี่ยมันไหลมาเข้าทางของดูบูย่าครับ ทางไอแซคคอนนี่ก็ คือพยายามจะเบียดกันนะครับแต่ว่าเหมือนเขี่ยบอลไปเข้าทางเขาด้วยครับ
แล้วคู่เดิมนะครับคนจ่ายคนแอสซิสต์นะครับสุภชัยครับจ่ายให้ดูบูย่ายิงนะครับ แบบนี้นี่ กลับจากฟีฟ่าเดย์ช่วงฟุตบอลคิงส์คัพนี่ EGE คิดหนักเลยนะครับถ้าดูบูย่าวันนี้ลงเกมแรกและยิง2นะครับดีดนักเตะอีกคนหนึ่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับอภิเชษฐ์ อดีตแบ็คขวา